ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆมารับชมนะครับ โคกหนองนาโมเดลนะครับ พื้นที่สิบไร่นะครับหน้างานตรงนี้อยู่ที่ตำบลตั้งใจ อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ หน้างานตรงนี้นะครับ เราก็ขุดเสร็จประมาณสักหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็วันนี้จะพาพี่ๆมาชมการเปลี่ยนแปลงนะครับของ โคกหนองนาโมเดลตรงนี้นะครับ เพื่อจะเป็นเกร็ดความรู้นะครับ เล็กๆน้อยๆที่ทีมงานของเรา จะมีให้นะครับ นี่นะครับ หน้างานตรงนี้นะครับ ก็มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณสิบไร่นะฮะก็จะมีรายการขุดคลองไส้ไก่กระจายความชุ่มชื้นนะครับ เนี่ยฮะที่ข้างหน้าคลองไส้ไก่นะครับ แล้วก็คันล้อมที่นะครับ บ่อน้ำขนาดใหญ่อยู่ที่หนึ่งไร่ แล้วก็มีบ่อน้ำข้างหลังด้วยนะพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี ที่นานะครับ แล้วก็พื้นที่ยกระดับนะครับ ขุดปรับแต่งพื้นที่นะครับ นี่นะครับ ก็หน้างานตรงนี้นะครับ เจ้าของที่โฟกัสในเรื่องของการทำสวนนะครับ เพื่อจะเป็นพื้นที่พักผ่อนวัยเกษียณเนาะนะครับ ก็ เราได้ได้ออกแบบพื้นที่นะครับ ก็ ขุดบ่อน้ำข้างหลังนะครับ ถมที่ข้างหลัง แล้วก็ขุดบ่อน้ำข้างหน้า ถมพื้นที่โคกข้างหน้านะครับนะฮะ สังเกตได้เลยว่านะครับ ตรงนี้จะผ่านฝนมาประมาณสักหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็จะทำให้มีรอยสไลด์นะครับ เรียกว่ารอยสไลด์ของดินนะครับ ตรงนี้จะ เป็นเรื่องปกตินะครับของดินนะครับ ก็จะมีรอยสไลด์ นี่นะครับ ก็จะทำให้ดูไม่สวยเท่าไหร่นะนะครับ แต่ตรงนี้ก็คือเป็นธรรมชาตินะครับ ของดินนะครับ เนี่ยนะเราจะขุดอยู่ที่ประมาณ สี่ชั้นนะครับ ตรงนี้ชั้นที่หนึ่ง สอง สามนะครับ ชั้นที่สี่ก็จมน้ำไปแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีเกาะในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะฮะเจ้าของที่จะ ทำเป็นพื้นที่ปลูกศาล เจ้าที่นะครับ เป็นต้นโพนะตรงนี้นะครับ หน้างานตรงนี้นะครับตอนแรกเราก็ทำการขุดบ่อในส่วนของพื้นที่ข้างหลังก่อนนะครับเพื่อจะเอาดินทำ เป็นพื้นที่โคกแล้วก็ถมบ่อน้ำเก่านะครับ เมื่อขุดเสร็จแล้วเราก็เลยทำการขุดในส่วนของ คลองไส้ไก่กระจายความชุ่มชื้นนะครับเราก็จะขุดในส่วนของมวลดินตรงนั้นนะครับมาถมในส่วนของคันล้อมที่แล้วก็เชื่อมต่อกับหลุมขนมครกนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของคลองไส้ไก่นะครับที่พี่ๆเห็นนะครับ คลองไส้ไก่เนี่ยมีความกว้างอยู่ที่ประมาณสี่เมตรนะครับความลึกสองเมตรถึงสองเมตรห้าสิบนะครับ นี่นะเราก็จะขุดคดเคี้ยวนะฮะไปมา เพื่อจะให้ดูเป็นธรรมชาตินะครับ อาจจะดูไม่เนียนตานะครับแต่ตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติของดินนะฮะถามว่าพังทลายไหมตัวนี้จะไม่พังนะครับก็เรียกเป็นรอยสไลด์ของน้ำนะครับ ถ้าการพังก็คือการ ทำถ้าการพังนะครับก็คือดินมันจะหักหักล้มไปเลยนะฮะตัวนั้นจะตื้นเขินเร็วนะครับแต่ตัวนี้จะ ไม่ได้หักนะครับแต่จะเป็นรอยสไลด์ของ ดินนะครับที่ฝนตก ชะลงไปในคลองนะฮะ นี่นะครับ เจ้าของที่ก็ได้ปลูกหญ้าแฝกแล้วนะครับ นี่นะครับปลูกหญ้าแฝกปลูกตะไคร้นะครับตรงชานในส่วนของคลองไส้ไก่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ นาข้าวนะครับ นาข้าว นี่นะครับพื้นที่ประมาณสักหนึ่งไร่กว่าๆนะครับประมาณเกือบสองไร่นะครับ แล้วมาจบที่ การต่อท่อ พี วี ซี นะครับเข้าไปในบ่อใหญ่นะครับ นี่นะครับ พอเวลาน้ำเต็มคลองไส้ไก่นะครับน้ำก็จะล้นออกไปนะครับ ไปสู่ บ่อใหญ่นะครับน้ำก็จะไหลจากข้างหลังมาสู่ข้างหน้านะครับ นี่นะครับตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำโมเดลนะครับพื้นที่ประมาณ หนึ่งไร่นะครับโดยประมาณนะครับก็มีความลึกอยู่ที่ประมาณหกเมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำฝนนะครับเพราะว่าขุดไปประมาณ หกเจ็ด เมตรแล้วไม่เจอน้ำตรงนี้นะครับ ก็เลยต้อง รอน้ำฝนเท่านั้นนะครับ น้ำตรงนี้ก็จะเป็นน้ำฝนนะครับที่ตกลงมาแล้วก็ เติมบ่อนะครับ ข้อดีของ ตรงนี้ก็คือเป็นดินอุ้มน้ำนะครับถึงน้ำจะไม่ออกแต่ก็คือเป็นดินอุ้มน้ำนะครับฝนตกลงมาก็สามารถที่จะ เก็บน้ำได้เลยนะครับ นี่นะ นี่นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเป็นเกร็ดความรู้ได้นะนะครับ เพราะว่าการขุดโคกหนองนาเนี่ยตอนขุดเสร็จใหม่ๆก็สวยทุกแปลงนะครับ แต่พอเจอฝนไปแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราเข้าใจของดินดีเราก็จะไม่ต้องเครียดมากเรื่องการพังทลายนะครับ เพราะว่าดินบางที่จะพังมากกว่านี้ก็มีนะครับ เป็นดินทราย แต่นี้จะเป็นดินเหนียวผสมลูกรังนะครับ มันก็จะมีรอยเซาะ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ นี่นะครับ อันนี้จะดินลูกรังนะฮะ จะช่วยได้นะครับ จะไม่พังทลายนะ ดินลูกรังตรงนี้ เพราะดินลูกรังเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการชะลอของน้ำฝนนะครับ ยึดเหนี่ยวดินได้ดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นพื้นที่หลุมขนมครกนะครับ แล้วก็พื้นที่โคกหนึ่งไร่นะครับ นี่ตรงนี้ สามารถที่จะปลูกสร้างบ้านได้นะครับ ตรงนี้จะอยู่ฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เพราะว่าลมร้อนจะผ่านมาตรงนี้นะครับ พัดผ่านในส่วนของลมร้อนตรงนี้นะครับ ผ่านบ่อแล้วก็มาถึงตัวโคกนะครับ ก็จะช่วยชะลอลมร้อนได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่แล้วก็เชื่อมต่อกับหลุมขนมครกนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นพื้นที่ปลูกสร้างบ้านนะครับ ยกระดับขึ้นมาประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เราขุดบนดินตรงนี้นะครับ เสริมดินส่วนนี้ให้เต็มนะครับ เพื่อจะไม่ต้องไปทอยดินมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โคกหมดเลยนะฮะ สามารถที่จะสร้างกระต๊อบศาลาได้หมดเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กับโคกหนองนาโมเดลพื้นที่สิบไร่นะครับ อยู่ที่อำเภอจอมพระนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ที่ตำบลตั้งใจนะครับ สำหรับพี่ๆที่อยู่แถวนี้ก็สามารถที่จะแวะเข้ามาดูหน้างานได้นะครับ ผ่านไปหนึ่งเดือนกับโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่ๆด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์นะฮะ กด subscribe ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมไปลงหน้างานที่ไหนก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะนะครับสำหรับวันนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวแล้วนะครับ ผมสวัสดีครับ